สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลหวยลาวพัฒนานะครับผม ของวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ และเป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับผม ก่อนไปดูผลตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทางเดียว นะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอให้มีแต่ความโชคดีครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม เลขนาคราช ลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ที่ เก้า สอง ครับผม วินครับผม ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ มาดูผลตัวเลขกันเลยนะครับ สามตัวบนออก สอง เจ็ด หนึ่ง ครับผม นะครับผม สองตัวล่างออก สี่ สอง ครับ นะครับ เข้าตัวไหนบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เข้าเลขสองนะครับผม เลขสองล่างนะครับผม เข้าล่างนะครับ เข้ารูดสอง นะครับ เข้าเจ็ดนะครับ เข้ารูดเจ็ด บนครับผม <coughs> เลขนักล่าจับคู่ไว้นะครับผม ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็มี ศูนย์ เจ็ด นะครับ มี ศูนย์ เจ็ด นะครับ มี ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด กับ สอง เจ็ด นะครับผม สอง เจ็ด เข้าคู่นะครับผม เข้าคู่ชิดนะครับ นะครับ ออกที่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ออกที่ เจ็ด หนึ่ง นะครับผม นะครับ ส่วนจับสี่ตัวโต๊ดไว้นะครับผม นะครับ มาแค่สองตัวเดียวนะครับผม นะครับ นะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับผม นะครับ จะมีเลขสองสี่ตัวนี้นะครับ ชุดเต็มบนล่างนะครับผม มีเลขตัวนี้นะครับผม นะครับ นะครับก็หวังว่านะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคงจะมีโชคมีชัยเพราะยังไงก็เข้าเข้าลูดอยู่นะครับผม มาดูปล่อยต่องวดกันเลยนะครับ ครับผมปล่อยต่องวดครับ เลขนาคราชนะครับผม นะครับคลิปนี้นะครับ เลขนาคราชตัดสินใจครับ ลงนะครับชุดเต็มให้ดูบนล่างนะครับ ลงให้ดูเลยนะครับ มีกี่ชุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดชุดนะครับยี่สิบเอ็ดชุด นะครับ เด่นครับผม นะครับเด่นก็คือตัวที่เลขราชหยิบขึ้นมาเป็นตัวรูดคือเด่นแปดนะครับ นะครับ นะครับเด่นแปด นะครับ เด่นแปดเด่นแปดเด่นเจ็ดนะครับบนนะครับผม ส่วนล่างเด่นไปที่หนึ่งกับสองนะครับ ครับผม นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับผม นะครับมาดูก่อนนะครับตัวเลขเลขราชวางไว้ตัวอะไรนะครับ เลขราชราชลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับผม รูดบนล่างนะครับผม เลขนาคราชวางไว้ที่ แปดกับหกนะครับผมส่วนตัววินคือเจ็ด หนึ่ง สองนะครับ ห้าตัวนี้นะครับเลขราชพูดสม่ำเสมอพูดทุกครั้งทุกคลิปเลยครับ นะครับ มีความสำคัญมากนะครับ นะครับ อย่างวันก่อนนะครับอย่างวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับผมอย่างตัวนี้ ห้าตัวนี้ก็มาเจ็ดกับสองนะครับผม ก็นะครับผมเข้าลูดทั้งเจ็ดทั้งสองนะเพราะบอกไว้แล้วว่าลูดนะครับ นะครับเพราะนั้นลูดนะครับ นะครับผม ก็ให้นำตัวเลขห้าตัวนี้ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับเทียบกับสำนักอื่นอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับ เมื่อนำเลขห้าตัวนี้มาวินนะครับมาวินมาวิเคราะห์แล้วนะครับ จับออกมาเป็นตัวเจาะได้นะครับผมก็คือ แปด หก แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง หกเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับ นะครับเลขนาคราชเน้นไปที่นะครับผมแปดเจ็ด หนึ่งสอง เจ็ดสองครับ นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็คือ หกเจ็ดครับ นะครับผม จับสี่ตัวโต๊ดนะครับเป็น guideline เป็น pattern ไว้ให้นะครับผม จับ จับเป็น guideline ไว้ให้นะครับผม หกสามแปดสอง นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้นะครับ เลขนาคราชก็เน้นล่างไปที่หกสาม หกสี่ นะครับผมส่วนตัวนะครับผม ส่วนบนเลขนาคราชเน้นไปที่ เจ็ดสอง แปดสอง นะครับผม นะครับกันไปที่หนึ่งสองนะครับผมกันหนึ่งสองนะครับ นะครับ สี่ตัวก็วางไว้ตามนี้นะครับผม สามตัวโต๊ดครับผมก็เอามาจากเนี่ยครับสามตัวไอ้สี่ตัวนี้นะครับ สามแปดสอง สามเจ็ดสอง สี่แปดสอง สี่เจ็ดสอง หกแปดสอง หกเจ็ดสองครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับผม เจ็ดกับสองนะครับ เจ็ดสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสองครับ เจ็ดสอง แปดสองเป็นบนนะครับ เน้นบนนะครับกันล่าง ครับส่วนล่างนะครับหกสาม หกสี่นะครับไม่มีในนี้แต่มาอยู่ในชุดเต็ม นะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับผม นำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นนะครับผม เรื่องนั้นตัดสินใจลงให้ดูนะครับไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะครับผม นะครับอย่างนี้ เลขนาคราชก็ นะครับผมคัดมาแล้วนะครับใน ในข้างบนก็มีตัวนี้ครับผมที่คัดมาแล้วนะครับมีแปดสอง เจ็ดสองนะครับผม ขึ้นบนกันล่าง นะครับแล้วก็หกสาม หกสี่ครับผม นะครับผม ยังไงขอให้นะครับเป็นแนวทางที่ดีครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แคปหน้าจอไปเลยนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนะครับผม ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผม มีโชคมีลาภนะครับมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอทุกท่านรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ